ไป
กลับบ้านได้ไหมเนี่ย
กลับได้ดิ
จะโดนผีหลอกไหมเนี่ย
ระวังหล่นลงเดี๋ยวไหลลื่นลงไปนะ
รับรองว่าไม่ส่งนาง
ลื่นถลายนั่นนั่นนั่น
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ไอ้โต๊ะไปผิดทางแล้วมาทางนี้
กัมมัมมัมมัมดามีกัมบาดาโดถ้าเขาว่าตาทำโมเร็วๆเลยครับทุกคน
เออ เออไป ไปไหว้พระกันเถอะ
ไม่ไหวขาครับเพราะน้ำตก
มาทางนี้
น้ำตกแบบสวย
จริงเหรอ
เรื่องตก
ขอรองเท้าเดี๋ยวนี้
หวังนำมาทำหูโตทำแบบว่าโอ้แบบรวบชอบแบบวันต้นที่เรามันมาอย่างนะคะทุกคนน้ำน้ำตกไม่สวยเลยครับ เราได้เราได้มันเลยเลยมันเลยมันนู่นเลยนะครับ
ลูกระวังนะลูก อ่ะห่วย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 
ไปกันทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเขาใหญ่นะคะ ทางมันจะรกๆหน่อยนะ ถ้าเราไม่
ไปเลยผจญภัยกันเถิด
นะครับ
ในโลกกว้างของเรา
คุณ นี่ครับลูกบ้านเรามันลึกมากเลย
มาเร็วไอ้ตุ้ย
เรามันลึกมากเลยครับคุณ
ใช่
เพราะว่าเรามาไหว้พระ
ใช่ ถูกต้อง
ทีนี้เราได้ไปดูน้ำตกกัน
ใช่
เราได้เราได้ไปดูน้ำที่ท่วมน้ำตกอะค่ะ
ใช่ แต่ว่าเรามาผิดทางไอ้โต๊ะต้องมาทางนี้
หนูมาทางนี้เรามาผิดทางครับทุกคน
ไปนำทางเลย
น้ำดังเลย
นายพันนายผ่านผ่านนำทางผิดนายผ่านมันไปเลยมาว่าโลนนั่นมาเร็ว ตามพ่อมาเร็วไอ้ตุ้ย มาเร็วๆไปเดินไป รู้เรื่องรู้ราวนายพรานมันเดินไปแล้วนั่น
เลือกตัวนั้น
นายพรานว่ายังไง
เลือกตัวนั้นที่เขาตำอ่ะ
มาแม่มาเร็วตุ้ยตุ้ยวิ่งแซงหน้ามันตุ้ยตุ้ยวิ่งไปแซงหน้ามันวิ่งไปแซงหน้าไอ้ตุ้ยเร็วเอ้ยระวัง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 
ฮะ
วิ่งไปแซงหน้ามันเร็วตุ้ยรอพ่อกันแป๊บนึงคุยด้วย มานี่ก่อนเร็วเหนื่อยไหมคนดี
หนูร้อน
ร้อนมันก็เป็นเรื่องธรรมดา ไอ้โต๊ะไอ้นายพรานเองไปไหน
ไม่หรอก
วู้สนุกสุดๆไปเลย ทุกตุยชนะ
ได้ที่
เพราะว่าทุกตุยถึงก่อน
ทำไม ไม่ไม่แข็ง
จะไม่แข็งได้ไง
ทำไมตอนนั้นพ่อบอกว่าทำไมไม่แข็ง